Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ยืนหยัดได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คิมจูฮวันเขียน อาสยาอภิชนางกูลแปล พลังแห่งการฟื้นตัวคืออะไร พลังที่เอาชนะอุปสรรค พลังแห่งการฟื้นตัวคือการเปลี่ยนวิกฤตและความยากลำบากทั้งหลายไปเป็นความสำเร็จ คนที่เคยล้มมาก่อนเท่านั้นที่จะรู้ว่าต้องลุกขึ้นอย่างไร คนที่เคยพลาดพลั้งเท่านั้นที่รู้ดีว่าตัวเองต้องพลิกฟื้นขึ้นใหม่อีกครั้ง คนที่เคยล้มหัวกระแทกพื้นเท่านั้นที่จะมีพลังบินสูงขึ้นได้ และนี่คือความลับของพลังแห่งการฟื้นตัว ชีวิตคนเราเต็มไปด้วยอุปสรรคและความยากลำบาก แน่นอนว่ามีเรื่องดีๆอยู่ด้วย แต่เรื่องเศร้าเรื่องทุกข์เรื่องยาก หรือเรื่องที่ทำให้เจ็บปวดก็มีมากกว่า มีผลงานวิจัยที่บอกว่า เรื่องทุกข์มีปริมาณมากกว่าเรื่องสุขเสมอ อย่างไรก็ตามเราทุกคนต่างมีพลังภายในอย่างล้นเหลือเพื่อจะเอาชนะอุปสรรคในชีวิต โดยนักวิชาการเรียกว่า พลังแห่งการฟื้นตัวหรือ RESILIENCE ความล้มเหลวเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับความสำเร็จ เราไม่ค่อยได้เห็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือมีผลงานยอดเยี่ยมในกลุ่มคนที่มีชีวิตราบรื่นและไม่เคยลำบากมาก่อน ไม่มีบริษัทขนาดใหญ่ไหนที่ไม่เคยผ่านความล้มเหลวหรือความลำบากมาก่อน นี่คือหลักการของโลก ถ้าลองสังเกตบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในบันทึกประวัติศาสตร์ ไม่ว่าในสาขาใด คนที่ทิ้งผลงานอันยอดเยี่ยมเอาไว้ส่วนใหญ่เป็นคนที่เอาชนะอุปสรรคในชีวิตมาได้ ทำไมพวกเขาทำเช่นนั้นได้คำใบ้เล็กๆที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ก็คือ จริงๆแล้วบุคคลเหล่านี้ไม่ได้กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้ทั้งๆที่พวกเขาต้องเผชิญอุปสรรค แต่เป็นได้ด้วยอุปสรรคเหล่านั้นต่างหาก อุปสรรคทำหน้าที่เหมือนสปริงบอร์ดที่ส่งแรงให้คนกระเด้งกลับขึ้นไปได้สูงกว่าเดิม เช่นเดียวกันเวลาที่กบตัวหนึ่งจะกระโดดไปข้างหน้า มันต้องย่อตัวไปข้างหลังเสียก่อน หากทุกปัญหาในชีวิตคลี่คลายอย่างง่ายดายและไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆ อดีตประธานาธิบดีผู้ได้รับยกย่องว่ายิ่งใหญ่ที่สุดอย่างอับราฮัมลินคอล์นก็คงจบชีวิตด้วยการเป็นแค่ทนายความต่างจังหวัดที่ด้อยค่า วินสตันเชอร์ชิลก็คงบริหารธุรกิจเล็กๆไปตลอดชีวิต และนายพลอีซุนชินก็คงเป็นแค่นายพลปลายแถวที่ไม่มีใครรู้จัก ถูกย้ายไปย้ายมาจนปลดเกษียณ คนที่ร่วงลงจากหน้าผาเพราะอุปสรรคแล้วกระดอนกลับขึ้นมาได้อีกครั้งด้วยพลังแห่งการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งมาขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม เป็นการใช้ความล้มเหลวเป็นพลังขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ ใช้ความเจ็บปวดของวันนี้เป็นทรัพยากรสู่ความปิติในวันข้างหน้า อุปสรรคกลายเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับพวกเขา เหมือนว่าวที่ลอยบนท้องฟ้า เมื่อมีลมพัดมาจะยิ่งลอยสูงขึ้น อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกคนจะแสดงพลังแห่งการฟื้นตัวได้ เมื่อมีคนที่กระดอนกลับขึ้นมาได้แรงเหมือนลูกบอลยาง ก็ย่อมมีคนที่แตกเป็นเสี่ยงๆทันทีที่ตกถึงพื้นเหมือนลูกบอลแก้ว ซึ่งตามสถิติแล้วจำนวนลูกบอลแก้วมากกว่าลูกบอลยางเกินสองเท่า คนที่ใช้ความล้มเหลวเป็นรากฐานนำไปสู่ความสำเร็จนั้นมีไม่มาก คนที่ล้มเหลวจึงมากกว่าคนที่ประสบความสำเร็จเสมอ พลังแห่งการฟื้นตัวเหมือนความเข้มแข็งของใจ ถ้าอยากแสดงพลังของร่างกาย เราต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง เช่นเดียวกันการแสดงพลังใจที่แข็งแกร่ง จำเป็นต้องมีกล้ามเนื้อใจที่แข็งแรงด้วย นักจิตวิทยากล่าวว่าพลังใจเป็นเหมือนกล้ามเนื้อชนิดหนึ่ง ซึ่งแต่ละคนมีความสามารถและระดับความทนทานที่จำกัด ทว่าระดับความทนทานของกล้ามเนื้อใจเป็นสิ่งที่สร้างเสริมให้มากขึ้นได้เท่าที่ต้องการด้วยการฝึกฝน หนังสือเล่มนี้คือคู่มือสร้างเสริมกล้ามเนื้อใจให้แสดงพลังแห่งการฟื้นตัวที่แข็งแกร่ง กล้ามเนื้อในร่างกายช่วยเพิ่มภูมิต้านทานโรค ส่วนกล้ามเนื้อใจช่วยปกป้องไม่ให้ใจป่วย พลังแห่งการฟื้นตัวไม่ใช่พลังสำหรับเอาชนะอุปสรรคใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นพลังสำหรับเอาชนะความเครียด ความกังวลใจ และความขัดแย้งที่เกิดในความสัมพันธ์กับผู้อื่นที่เกิดขึ้นมากมายในชีวิตประจำวันด้วย แต่ละคนมีระดับพลังแห่งการฟื้นตัวแตกต่างกัน เหมือนแรงกำลังของแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน พลังแห่งการฟื้นตัวสามารถส่งเสริมขึ้นมาได้จากความพยายามและการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณรู้ว่า พลังแห่งการฟื้นตัวเกิดขึ้นได้จากปัจจัยใดบ้าง และทำให้เข้าใจว่าต้องพยายามอย่างไรเพื่อพัฒนาปัจจัยเหล่านั้น จากนี้อุปสรรคเล็กใหญ่ในชีวิตจะไม่น่ากลัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นรากฐานเพื่อพัฒนาสู่ความสำเร็จ จึงควรคิดให้เป็นเรื่องดี คนที่รับมือกับปัญหา เรื่องของอาจารย์อีซังมุก มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล คุณคิดว่าความทุกข์ใดในชีวิตคนเราที่ถือว่าร้ายแรงที่สุด นี่เป็นเรื่องราวของอาจารย์อีซังมุก ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์โลกและสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านธรณีวิทยาทางทะเลที่โด่งดัง และจบปริญญาเอกจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที โดยเป็นนักเรียนทุนของประเทศเกาหลีใต้ เขาเดินทางสำรวจท้องทะเลทั่วโลกในตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์อาวุโสของเรือสำรวจโอนูรี ทั้งยังร่วมทำวิจัยกับนักวิชาการระดับโลกหลายคน กล่าวได้ว่าเขาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์และนักสำรวจ ฤดูร้อนปี สองพันหก อาจารย์อีซังมุกอายุ สี่สิบห้า ปี ตอนนั้นเขากำลังดำเนินโครงการสำรวจทางธรณีวิทยาร่วมกับวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ทว่าเกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ในพื้นที่ห่างไกลของประเทศสหรัฐอเมริกา รถของเขาที่วิ่งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุเกิดพลิกคว่ำจนทำให้เขาหมดสติ วันหนึ่งโชคร้ายที่ไม่มีใครทันคาดคิดเกิดขึ้นอย่างกระทันหันกับอาจารย์อีซังมุก สามวันหลังจากเกิดอุบัติเหตุ เขาฟื้นแต่ยังขยับตัวไม่ได้ ทำได้แค่กระพริบตา เขาเป็นอัมพาตทั้งตัวนั่นเอง เขาจึงใช้วิธีแสดงออกด้วยการกระพริบตา โดยกระพริบตาหนึ่งครั้งหมายถึงเห็นด้วย และกระพริบตาสองครั้งหมายถึงปฏิเสธ เวลาผ่านไปสามสัปดาห์จึงเริ่มพูดได้ เหตุการณ์นี้เป็นเคราะห์ร้ายที่สุดสำหรับผู้ที่เคยบอกว่าโลกใบนี้แคบ และสำรวจมาแล้วทั้งห้ามหาสมุทรหกทวีปอย่างเขา แม้ว่าอาจารย์อีซังมุกจะเป็นอัมพาตทั้งตัว แต่เขาก็เข้าใจและยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นอย่างใจเย็นและถูกต้อง ไม่โศกเศร้า เพราะรู้สึกสิ้นหวังจากสถานการณ์หรือปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้น แต่ยอมรับตามที่เป็น โดยทั่วไปผู้ป่วยอัมพาตต้องใช้เวลามากกว่า สาม ปีกว่าจะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ ทว่าตามคำบอกเล่าของแพทย์ผู้รับผิดชอบ อาจารย์อีซังมุกยอมรับเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้ตั้งแต่ต้น และกลับคืนสู่ชีวิตปกติได้ภายในเวลาแค่ หก เดือน นี่แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งการฟื้นตัวของเขา อาจารย์หมกมุ่นอยู่กับการสอนและงานวิจัยโดยนั่งรถเข็นไฟฟ้าไปทำงานที่มหาวิทยาลัย เขาสอนโดยใช้เมาส์ปากที่เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กเพื่อเลื่อนภาพบนหน้าจอ ดูดเมาส์แทนการคลิกซ้ายและเป่าเมาส์แทนการคลิกขวา แม้จะอยู่ท่ามกลางความโชคร้ายเช่นนี้ อาจารย์อีซังมุกยังเล่าประสบการณ์การฟื้นฟูร่างกายและมุมมองชีวิตเชิงบวกของเขาออกมาเป็นตัวหนังสือด้วย สื่อระดับโลกซึ่งรวมถึงนิวยอร์กไทมส์ต่างสนใจในตัวเขาโนวา ช่องโทรทัศน์ที่ทำให้สตีเฟนฮอว์กิงเป็นที่รู้จักและโด่งดัง ได้สร้างสารคดีเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของอาจารย์ เขาถูกเปรียบเทียบว่าเป็นสตีเฟนฮอว์กิงของเกาหลีใต้ และเขาผู้นี้ที่พูดว่าโชคยังดีที่เจ็บแค่นี้ ได้ก่อตั้งศูนย์วิศวกรรมฟื้นฟูขึ้น และเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับผู้พิการ ปัจจุบันเขาเป็นผู้นำในการขจัดอคติที่มีต่อผู้พิการ เขาคิดว่าตัวเองเป็นผู้โชคดีจากใจจริง และมีความสุขที่ได้กลับมายืนหน้าห้องเรียนอีกครั้ง เขากล่าวไว้ว่า ตัวผมเคยทำแต่งาน หลังจากประสบอุบัติเหตุกลับทำให้รู้ว่าความหวังคืออะไร และผมเป็นคนโชคดีมากๆ เพื่อนของผมคนหนึ่งที่สนิทสนมกับอาจารย์อีซังมุกมานานเล่าว่า อาจารย์เป็นคนอ่อนโยน มองโลกในแง่ดี และพยายามทำให้คนรอบข้างสบายใจ นิสัยมองโลกในแง่ดีของเขาก็เผยเห็นชัดเจนในสารคดีด้วย เขาเป็นคนที่แม้ตัวเองจะตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากมากๆ ก็ยังพยายามทำให้คนรอบข้างสบายใจ อาจารย์เคยพูดว่า ในมุมหนึ่งอุบัติเหตุกลับทำให้ผมสบายใจขึ้น เพราะผมคิดได้ว่าสิ่งสำคัญคือการจดจ่อกับเรื่องที่ทำได้มากกว่าจะยึดติดกับเรื่องที่ทำไม่ได้ ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องปรับการทำงานของรถเข็นไฟฟ้า โดยใช้ส่วนของใบหน้าและเลื่อนเมาส์ด้วยปาก เขาก็ยังทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน เป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกที่ได้รับความสนใจมากกว่าตอนที่ยังไม่ประสบอุบัติเหตุเสียอีก ปลายปี สองพันสิบ หรือ ห้า ปีหลังจากประสบอุบัติเหตุอาจารย์อีซังมุกได้ร่วมพัฒนา ไอ พี ที วี หรือ Internet Protocol Television สำหรับผู้ป่วยอัมพาตร่วมกับบริษัท เค ที หรือ Korea Telecom ทำให้ผู้พิการที่ใช้มือและเท้าไม่ได้ สามารถใช้เมาส์ปากเพื่อเปิดโทรทัศน์ เปลี่ยนช่องและปรับเสียงได้โดยไม่ต้องมีคนช่วย เขายังมีบทบาทเป็นผู้จุดประกายความหวังให้แก่นักเรียนผู้พิการ โดยทุ่มเทพัฒนาเทคโนโลยีแบบผสมผสานเพื่อผู้พิการ โดยย้ำว่า ผมไม่คิดว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของความโชคร้าย แต่คิดว่ามันคือจุดเปลี่ยนไปสู่ทิศทางใหม่ ที่ทำให้เห็นโลกอีกใบที่ไม่เคยรู้จัก ดังคำพูดของอาจารย์อีซังมุกว่า แม้จะเป็นเรื่องร้ายแต่หากเอาชนะได้ก็เป็นเรื่องดี หรือกล่าวอีกครั้งได้ว่า เพียงเอาชนะเรื่องร้ายๆไปให้ได้ อาจดีกว่าไม่มีเรื่องร้ายใดๆเลย และเราจะสามารถเอาชนะเรื่องร้ายนั้นได้หรือไม่ ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องร้ายที่ได้เผชิญ แต่ขึ้นอยู่กับคนที่เผชิญกับมันต่างหาก กล่าวคือ ขึ้นอยู่กับพลังที่ทำให้คนคนนั้นเอาชนะเรื่องร้ายไปได้ ซึ่งหมายถึงพลังแห่งการฟื้นตัวนั่นเอง แน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัว และใช่ว่าคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งอย่างอาจารย์อีซังมุกจะเป็นคนที่พิเศษมากๆ หรือได้รับการยกเว้น ประมาณหนึ่งในสามของประชากรทั้งหมด มีความอดทนสูงต่อความทุกข์ยากในชีวิต หมายความว่าคนจำนวนสองในสามมีความเป็นไปได้สูงที่จะล้มลงเมื่อเผชิญความทุกข์ยากในชีวิต ในทางกลับกัน คนส่วนที่เหลือสามารถฟันฝ่าได้ ทำให้พวกเขาเติบโตและพัฒนาขึ้น เราเรียกคนที่ฟันฝ่าความทุกข์ยากและลุกขึ้นมาได้ว่า คนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูง กลุ่ม R หรือ Resilient Group และเรียกคนที่ล้มลงอย่างไร้เรี่ยวแรงและยอมจำนนเมื่อเผชิญกับความทุกข์ยากว่าคนที่เปราะบาง กลุ่ม F Fragile Group โดยอัตราส่วนของคนกลุ่ม R และกลุ่ม F อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อสอง กด หนึ่งต่อสอง ของประชากรทั้งหมด แน่นอนว่าอาจารย์อีซังมุกอยู่ในกลุ่ม R และยังเป็นกรณีตัวอย่างในระดับสูงของกลุ่มนี้ด้วย อย่างไรก็ตามอัตราส่วนเช่นนี้เปลี่ยนแปลงได้ คนที่อยู่ในกลุ่ม F ย้ายมาอยู่ในกลุ่ม R ได้ด้วยการพยายามและฝึกฝน ทั้งยังมีงานวิจัยหลายชิ้นที่แสดงหลักฐานว่าคนกลุ่ม R ยกระดับพลังแห่งการฟื้นตัวได้อีก คราวนี้เรามาพิจารณาลักษณะเฉพาะของกลุ่มคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูงกัน เอส บี เอส อยากรู้เรื่องนี้ เรื่องราวของอาจารย์อีซังมุกเป็นที่รู้จักผ่านข่าวต่างๆและหนังสือที่เขาเขียน โดยเฉพาะจากรายการกอชิเอาโกชิตะ ตอนความลับ เจ็ด ประการของคนที่เอาชนะความสิ้นหวังทางช่อง เอส บี เอส เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันเก้า ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของอาจารย์อีซังมุกไว้โดยละเอียด ช่วงปลายปี สองพันแปด ทีมผู้ผลิตรายการเข้ามาขอคำปรึกษาจากผมว่า ปี สองพันเก้า ถือเป็นปีที่ยากลำบากมากๆจากวิกฤตการณ์ทางการเงินของโลก ทางรายการจึงอยากจะเล่าเรื่องราวที่มอบความหวังให้แก่ประชาชน ในตอนนั้นผมแนะนำและชวนให้ทีมงานนำเสนอแนวคิดเรื่องพลังแห่งการฟื้นตัว ซึ่งยังไม่ได้เป็นที่รู้จักดีของคนเกาหลีใต้โดยทั่วไป และเนื่องจากยังไม่เคยมีการสำรวจทั่วประเทศโดยที่มีประชาชนทั่วไปเป็นกลุ่มตัวอย่าง ผมกับทีมผลิตรายการจึงตกลงกันว่าจะร่วมกันจัดทำสำรวจดัชนีพลังแห่งการฟื้นตัวของประชากรเกาหลีใต้ ด้วยเหตุนี้ขณะดำเนินการทดลองเกี่ยวกับคลื่นสมองของคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวสูง และคนที่มีพลังแห่งการฟื้นตัวต่ำเราก็มอบหมายให้สถาบันที่เชี่ยวชาญด้านการสำรวจเริ่มตรวจวัดดัชนีพลังแห่งการฟื้นตัว หรือ อาร์ คิว Resilience Quotient ขึ้นเป็นครั้งแรกในประเทศ โดยมีกลุ่มตัวอย่างจำนวน สามร้อยเก้า คน อย่างไรก็ตามในขณะนั้นยังไม่มีการพัฒนาเครื่องมือวัด อาร์ คิว ที่เหมาะสมสำหรับคนเกาหลี เราจึงแปลเครื่องมือวัดของคาเรนเรเวชและชัตเต้ที่ประกอบด้วยคำถาม ห้าสิบหก ข้อไปก่อน ซึ่งก็ทำให้เราได้ลองเปรียบเทียบระดับพลังแห่งการฟื้นตัวของคนเกาหลีกับคนอเมริกันโดยประมาณ และนำเสนอเนื้อหาเหล่านี้ผ่านรายการ ผลการสำรวจพบว่าองค์ประกอบเรื่องการมองโลกในแง่ดี ความสามารถในการวิเคราะห์เหตุปัจจัยและการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นของคนเกาหลีอยู่ในระดับใกล้เลี่ยกับของคนอเมริกัน แต่องค์ประกอบด้านความสามารถในการควบคุมอารมณ์ การรับรู้ความสามารถของตนเอง และการกล้าเผชิญสิ่งท้าทายของคนเกาหลีอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัด องค์ประกอบที่คนเกาหลีได้คะแนนสูงอย่างเด่นชัดก็มีความสามารถในการควบคุมความต้องการของตนเอง หมายความว่าคนเกาหลีอดทนในสิ่งที่ตนอยากทำเพื่อบรรลุเป้าหมายได้มากกว่าคนอเมริกัน ถือเป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากทีเดียว นอกจากเรื่องราวของอาจารย์อีซังมุกแล้ว รายการนี้ยังถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคลอื่นที่ฟันฝ่าอุปสรรคที่แตกต่างกันไว้อย่างละเอียด เช่น คุณอูจองฮุน อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นนักเต้นแนวสตรีทรุ่นใหญ่ที่เก่งที่สุดคนหนึ่งในวงการนักเต้นบีบอย หลังจากเริ่มต้นชีวิตแต่งงานอย่างมีความสุขกับคนรักที่คบกันมานานถึง เก้า ปีได้เพียง แปด เดือน คุณอูจองฮุนก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ และกลายเป็นคนอัมพาตครึ่งล่าง ทว่าเขายอมรับเคราะห์ร้ายอันหนักหน่วงนี้อย่างสงบนิ่งมีคุณคิมซองฮีผู้เป็นภรรยาคอยยิ้มให้อย่างสดใสและเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด หลังจากประสบอุบัติเหตุได้ไม่ถึงปี คุณอูจองฮุนก็กลับมาใช้ชีวิตปกติได้ เขานั่งแรบบนรถเข็นขึ้นไปบนเวที สร้างสีสันในฐานะพิธีกรและคนบันเทิงที่เชี่ยวชาญการเต้นบีบอย และเริ่มเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัย เมื่อถามว่าอะไรคือพลังที่ทำให้เขาเอาชนะความผิดหวัง เขาตอบว่าการได้พูดคุยกับภรรยาในทุกๆวัน ภรรยาของคุณอูจองฮุนให้สัมภาษณ์ด้วยสีหน้าสดใสว่า ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็คงไม่มีทางรู้ว่า เราสองคนเป็นกำลังใจให้กันและกันได้มากขนาดไหน และมีคุณค่าต่อกันและกันมากขนาดไหน ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุ เราอาจเอาตัวเองเป็นที่ตั้งจนทะเลาะกันบ่อยๆก็ได้ คุณอูจองฮุนแสดงให้เห็นถึงพลังที่กระตือรือร้นเพื่อแสวงหาสิ่งที่ทำได้ ในขณะเดียวกันก็ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองในทางบวก มากกว่าจะทุกข์ทรมานจากการคิดถึงสิ่งที่ตนทำไม่ได้เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ พลังแห่งการฟื้นตัวไม่ได้ช่วยให้คนเราเอาชนะความพิการทางร่างกายได้เท่านั้น คุณริวชุนมิน เป็นเจ้าของร้านเนื้อย่างในเมืองปูซานที่มียอดขายต่อปีสูงกว่า ห้าพัน ล้านวอน ร้านอาหารของเขาตั้งอยู่บนเนินเขาที่มองลงไปเห็นวิวทะเลอยู่ไกลๆ มีทางเดินเล่นที่มีทัศนียภาพงดงาม มีพื้นที่ประมาณ สามหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร มีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คน และรองรับลูกค้าได้มากกว่า ห้าร้อย ที่นั่ง ทว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ร้านต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ทางการเงิน ไอ เอ็ม เอฟ ทำให้ยอดขายตกลงมากกว่าครึ่ง เคราะห์ซ้ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เกิดการระบาดของโรควัวบ้า ทำให้เขามีหนี้สินเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันสี่ เขาเป็นหนี้สูงถึง หนึ่งหมื่น ล้านวอนเลยทีเดียว สุดท้ายคุณริวชุนมินก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขายร้านอาหารเพื่อใช้หนี้ และกลายเป็นบุคคลล้มละลาย เขาวิเคราะห์ว่าต้นเหตุของความล้มเหลวเป็นเพราะประสบความสำเร็จด้วยตัวเองง่ายเกินไปทำให้อวดดี ทั้งยังเล่าด้วยสีหน้าสดชื่นว่า ถ้ายังโลภแล้วยื้อต่อไป เกิดไปจ่ายเช็คเด้งจะเหลือเงินจ่ายค่าชดเชยพนักงานได้ยังไง ขายไปได้น่ะดีแล้ว หลังจากชีวิตตกต่ำและกลายเป็นบุคคลล้มละลาย เขาและภรรยาก็ต่อสู้กับความลำบากด้วยกันเป็นเวลา สี่ ปี ในที่สุดก็เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆขนาด สี่สิบหกจุดสาม ตารางเมตร ด้วยเงิน แปดสิบ ล้านวอนได้ สีหน้าของคุณริวชุนมินที่เล่าเรื่องนี้พร้อมทำกับข้าวไปด้วยดูแจ่มใส แม้ว่าเงินที่ได้จากการขายก๋วยเตี๋ยวหนึ่งวันจะไม่มากเท่ายอดขายเพียงหนึ่งโต๊ะของร้านอาหารเดิม เขาก็พูดอย่างมีความหวังว่า ตอนนี้รู้สึกดี เพราะมีเป้าหมายคือขายให้ได้วันละหนึ่งร้อยชามก็พอ สมัยก่อนมีแต่เรื่องให้กังวลใจ แต่ตอนนี้ไม่มีเรื่องให้กังวลเลย รู้สึกขอบคุณกับทุกๆวันที่ผ่านไป ภรรยาของคุณริวชุนบินที่ทำอาหารมาด้วยกันบอกว่า ในอีกมุมก็ถือว่าดีนะ เหมือนเราได้กลับมาในที่ที่ควรจะอยู่ เมื่อก่อนตอนทำร้านใหญ่ๆเรารู้สึกเหมือนกำลังลอยเท้าไม่ติดพื้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเราได้ยืนบนจุดที่เหมาะสม ทั้งคุณริวชุนมินและคุณอูจองฮุนพูดตรงกันว่า เพราะจดจ่อว่าตอนนี้ตัวเองกำลังทำอะไร มากกว่าตอนนี้ตัวเองมีเท่าไหร่ก็ทำให้ยิ้มได้ ประธานคิมดงนามเป็นเจ้าของโรงงานผลิตเต้าหู้เล็กๆในเมืองซูวอนจังหวัดคยองกี ที่มีพนักงานเพียงห้าคน เขาเป็นคนที่ไม่เคยหลุดพ้นจากวงจรความยากลำบากเลยสักครั้ง ยิ่งช่วงวิกฤต ไอ เอ็ม เอฟ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เขาต้องพบกับความผิดหวังอย่างที่สุด เขาเริ่มดื่มเหล้าเพราะรู้สึกสิ้นหวังที่แม้จะเป็นคนดีแต่กลับไม่ได้ดี ในที่สุดเขากลายเป็นคนไร้ค่าไม่มีบ้านอยู่ เมาหลับบนพื้นสวนสาธารณะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องดื่มเหล้าอีกถึงจะตั้งสติได้โชคดีที่ต่อมาคุณอูจองซอบที่ดูแลศูนย์พักคนไร้บ้านได้ไปพบเข้า ซึ่งคุณอูจองซอบเล่าว่าตอนที่เขาไปพบคุณคิมดงนำเดินเองไม่ได้ ต้องให้คนมาอุ้มไปส่งที่ศูนย์ หลังจากเข้ามาอยู่ที่ศูนย์แล้วคุณคิมดงนำก็ยังดื่มเหล้าและถูกหามส่งโรงพยาบาลหลายครั้ง เป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังเหมือนความตายมารออยู่ตรงหน้า คุณคิมดงนำเล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนตัวเองยืนอยู่ตรงทางแยกสุดท้าย คือการเลือกระหว่างจะตายทั้งแบบนี้หรือกลับมาใช้ชีวิตให้ดีอีกครั้งวินาทีที่เขาคิดได้ว่าไม่มีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้อีกแล้ว และสุดท้ายคงต้องตายสถานเดียว พลังความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าที่อยากจะลุกขึ้นยืนอีกครั้งก็เอ่อล้นขึ้นมาจนตัวเขาเองยังตกใจ เมื่อตกลงไปอยู่จุดต่ำสุด เขากลับได้พบพลังที่ทำให้กระดอนกลับขึ้นมาอีกครั้ง เขาซื้อเครื่องทำเต้าหู้มือสองแล้วเริ่มผลิตเต้าหู้ขายภายในห้องเล็กๆใกล้ศูนย์พักคนไร้บ้าน ในช่วงแรกเต้าหู้ที่ทำนั้นมีแต่ของไม่สมบูรณ์ เขาก็แจกจ่ายให้คนแถวนั้นฟรีๆทว่าผลจากความพยายามอย่างไม่ลดละ ทำให้ตอนนี้โรงงานผลิตเต้าหู้เริ่มเข้าที่แล้ว เขาเล่าว่ายอดขายปีที่แล้วอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านถึง สามสิบ ล้านวอน ตอนนี้กำลังตั้งใจทำงาน หวังว่าจะต้องทำให้ได้ สี่สิบ ล้านวอน ปัจจุบันคุณคิมดงนำยังมาเยี่ยมและนำเต้าหู้มาให้ศูนย์พักคนไร้บ้านเดือนละ สองถึงสาม ครั้ง เขากลายเป็นตำนานที่มีชีวิตของศูนย์พักคนไร้บ้าน เพราะเขากลับมาประสบความสำเร็จจากความมุ่งมั่นอย่างไม่ท้อถอย เขาฝันอยากสร้างธุรกิจโรงงานเต้าหู้เพื่อช่วยคนตกทุกข์ได้ยากแบบตนมีงานทำ เขาบอกว่าชีวิตตนเองเปลี่ยนแปลงได้เพราะมีเป้าหมายเช่นนี้ การบอกตัวเองว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ทำให้เขาตั้งใจจะกลับมามีชีวิตที่ปกติอีกครั้ง และยังพูดอีกว่าผมเคยโกรธพ่อแม่โกรธโลกใบนี้ หมดหวังและมัวแต่ดื่มเหล้า พอย้อนคิดดูความทุกข์ยากและความสิ้นหวังที่ผ่านมาทำให้มีผมในวันนี้ สิ่งที่เราต้องให้ความสนใจตรงนี้ก็คือมุมมองเชิงบวกที่คนเหล่านี้มีต่อความทุกข์ยากของตน อาจารย์อีซังมุกกล่าวว่า เสียไปแค่หนึ่งแต่ได้กลับมาถึงสิบ และเรียกตัวเองว่าคนโชคดี คุณอูจองฮุนกับภรรยาพูดว่า อุบัติเหตุทำให้เราสองคนให้ความสำคัญต่อกันและกันมากขึ้น คุณริวชุนมินกับภรรยาของเขาก็พูดว่า เมื่อก่อนมีเรื่องให้กังวลมาก แต่ตอนนี้ไม่มี ขอบคุณทุกๆวันที่ผ่านไป ประธานคิมดงนำก็พูดว่า ความทุกข์ยากและความล้มเหลวในอดีตทำให้มีผมในวันนี้ ที่มีความสุขเพราะชีวิตมีความหวังและมีเป้าหมาย คนเหล่านี้ไม่ได้มองความทุกข์ยากในแง่ดีเพราะผ่านความทุกข์ยากเหล่านั้นมาได้แล้ว แต่เพราะพวกเขามองความทุกข์ยากเหล่านั้นในแง่ดีจึงเอาชนะมันมาได้ การยอมรับปัญหาที่เผชิญในแง่ดี และใช้เป็นโอกาสในการพัฒนา คือหัวใจสำคัญของพลังแห่งการฟื้นตัว เรามาดูตัวอย่างเรื่องนี้เพิ่มเติมกันอีกสักหน่อย
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks